ฟลุ๊คและทิดไพรวัลย์กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ในตอนนี้เลยสำหรับทิดไพรวัลย์เพราะไม่ว่าจะทำอะไรหรือขยับตัวไปทางไหนก็โดนดราม่าซึ่งตอนนี้แฮชแท็กไพรวัลย์ก็กำลังร้อนแรงเพราะหลายคนก็ได้ออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีสติมักจะมีคำสอนดีๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดหลายคนจึงอยากให้เจ้าตัวใจเย็นและมีสติในการใช้โซเชียลมากกว่านี้นอกจากนี้ก็ยังเกิดการเปรียบเทียบด้วยเพราะชาวเน็ตก็ได้ยกฟลุ๊คกอลอนเน็ตไอดอลคนดังออกมาเปรียบเทียบเพราะเมื่อก่อนฟลุ๊คก็เป็นอีกคนที่โดนดราม่าหนักมากเพราะคอนเทนต์ของเจ้าตัวแต่แม้จะเจอดราม่าหนักแค่ไหนฟลุ๊คก็ไม่เคยตอบโต้และเก็บทุกคอมเมนต์มาปรับปรุงตนเองจนทำให้กลายมาเป็นที่ยอมรับและชื่นชมอย่างทุกวันนี้ตัวอย่างคอมเมนต์เช่นเห็นแฮชแท็กไพรวัลย์แล้วนึกถึงฟลุ๊คกอลอนเลยอะคนหนึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือนทำลายตัวเองอีกคนใช้เวลาหลายปีผลักดันตัวเองวันที่ฟลุ๊คโดนคนบล็อกจงระบบเฟซรวนคนด่ากันสนุกและแรงกว่าพอวหลายเท่านางไม่เคยแขวนใครหรือเอาใครที่ว่านางมาประจานเลยอะนางกลับทำตัวเองใหม่เก็บคำติมาปรับตัวภูมิใจในตัวนางจังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแถมทุกวันนี้นางยังเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของปชทตอีกมันจะมีใครไหมที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองจนคนในเน็ตที่เคยด่าๆต้องมาคอมเมนต์ขอโทษด้วยความจริงใจกันโดยที่ไม่ได้ฟ้องร้องคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงตอนนั้นเราก็มองเขาไร้สาระไปวันๆเน้นกระแสแต่ตอนนี้ฟลุ๊คดังมีคนรักเยอะแล้วนะคำพูดคำจามีสาระมากดูฉลาดมีมารยาทเราตามไอจีเขาอยู่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงค่ะนี่ตามนางตั้งแต่ที่นางผมสั้นยันตอนนี้นางเปลี่ยนไปเยอะมากและมีคุณภาพมากๆคนนึงเลยเหมือนเห็นเพื่อนเติบโตแล้วไปได้ดีทั้งความคิดทั้งการวางตัวปรับตัวเองอยู่ตลอดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วส่วนใหญ่นางโดนด่าในสิ่งที่นางไม่ผิดด้วยอะแค่คนไม่ชอบที่นางแต่งหญิงไว้หนวดนับถือนางมากๆจริงๆเป็นคนที่เก่งสุดๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นด้วยกับเรื่องไพวันเริ่มออกนอกโลกละแต่เรื่องแขวนประจานคนที่มาด่าว่านี่ยังไงก็ไม่ผิดปะกล้าอ้าปากด่าคนอื่นทำไมพอเขาแคปมาแขวนให้คนอื่นดูถึงเป็นเดือดเป็นร้อนถ้าคิดว่าคำพูดตัวเองดีงามไม่จำเป็นต้องอายเลยแต่ถ้าอายเพราะรู้ว่าคำพูดแย่แล้วยังกล้าพูดใส่คนอื่นก็ควรยอมรับผลไปก็อย่างที่ทิดบอกในรายการนั้นแหละมีสิทธิ์ทำอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ